พามาชมบรรยากาศ หาดแสนตออำเภอสิรินธรอุบลครับผมเขื่อนสิรินธรนะครับ แลงๆเนี่ยก็สิมีคนมา เล่นน้ำเขื่อนเนาะเอ่ออากาศโอ้ลมดีแรงเบิ่งคลื่นติล่ะ <coughs> ตัวนั้นจะเป็นเกาะได้เนี่ยเกาะเอิ้นเกาะอันนี้เกาะ เกาะกลางเขื่อน อันนี้เอิ้นเกาะบ้านฝางนะอืม เกาะบ้านฝาง นะครับ อ่า ตรงกับหาดแสนตอเนาะ ตรงข้ามไปก็จะเป็นบ้านบ้านฝางฝางนะครับอำเภอสิรินธรเนาะ เย็นๆครับ ตอนนี้ตะวันลับฟ้าแล้ว ไม่เห็นตะวันแล้ว หายไปแล้วนะครับ หายไปเมื่อกี้นี่ครับ อืม ก็จะมีคนมาเล่นน้ำตอนค่ำๆนะครับนะ อากาศดีมากครับลมเหมือนทะเลเลยนะ เออมีหาดทรายครับเด็กๆก็เล่น เออน้ำไม่ลึกครับตรงนี้ มันจะเป็นเนินไปเรื่อยๆนะ เนินไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ลึกเด็กเด็กก็เล่นได้ครับ เนาะฝั่งโน้นก็มี ช่วงนี้จะเป็นช่วง ปกติไม่ใช่เทศกาลนะคนก็จะไม่เยอะนะครับน้ำก็จะใสหน่อย ถ้าช่วงเทศกาลนี่ก็ จะแบบว่าคนหลายน้ำก็จะขุ่นเนาะ <coughs> เขื่อนสิรินธรครับ เกาะกลางน้ำ มันจะมีอยู่ประมาณจักสามสามเกาะสี่เกาะเนี่ยเป็นเกาะใหญ่ๆเนาะ แต่ตอนนี้คือเกาะบ้านฝางอะ อ่า นี่เกาะบ้านฝางครับ อืมซูมให้ดูครับเกาะบ้านฝาง เลยไปตรงนู้นนะ มองเห็นลิบๆด้วย อ่าใกล้ๆกับอะไรนะ ใกล้ๆกับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น เกาะกระแตนะ น่าจะเอารถข้ามได้อยู่ช่วงนี้ สามเสือครับสามเสือ สามเสือเล่นน้ำ ลมดีแห้งครับ เอ๊ะตรงนั้นมันก็เป็นเกาะบ่
ใช่
เกาะอะไรเกาะเล็กๆเนาะไม่ใช่เกาะใหญ่
แล้วมันก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกรีสอร์ทพวกฝางคำเหรอ
อืม อืมบ้านฝางฝางคำ นั่นแหละ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็น พัทยาน้อย
พัทยาน้อยอยู่นี่
พัทยาน้อยอยู่นี่
อันนี้จะเป็นหน้าเขื่อน
แสดงว่า หน้าเขื่อน มันมีจานดาวเทียมตรงที่ มันไม่ใช่สิ ย้ายมาได้ มีทราย
ร้อนๆครับ โอ้ลมเย็นแฮง อืม คนเริ่มกลับแล้วเริ่มมืดแล้ว <coughs>
บางคนก็จะมาแคมปิ้งตอนเย็น
อืม ทางพู้นคือฝนสิตกนี่บ่น่ะฝนตกตั่วน่ะ
อืม
<coughs> โอ้ลมเย็นแรง โอ้ทางบุณฑริกนี่ฝนตกแท้นี่ อืมทางพู้นบุณฑริกครับทางเห็น น่าสิฝนตกนะครับ เนาะ โอ้ น่าสิฝนตกครับทางบุณฑริกคิดว่านะเพราะเห็นเป็น สายลงมาเลยนะ ฝั่งนู้นจะเป็นบุณฑริกครับ บุณฑริกฝั่งนู้นน่ะ อืม
อันนี้พี่บุญเหรอ
กูก็อยู่เลยไป
อ๋อพี่บุญอีกฟากหนึ่ง
อืมนี่แหละ มาแล้วครับเด็กๆเริ่มเหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยยังครับ
อย่าทาย อย่าทาย
เฮียชายเป็นไงครับสนุกไหมครับเด็กๆสนุกไหมครับ
น้
ไม่มีคำตอบ
น้ มันหมดแล้วคนลูกอ่ะ ลูกอ่ะเดี๋ยวพาพาไปตลาดปะ
โอเคครับผมโอ้พามาชมบรรยากาศอืม
ตลาดเยอะ
พามาชมบรรยากาศครับผม
เดี๋ยววันหลังพามาใหม่
อ่า โอ้
น้ำหมด
เย็นมากครับ
เดี๋ยวป้าพาไปซื้อ
นะ ใครอยู่ใกล้ๆนะครับมาเที่ยวนะมันจะลงได้หลายโซนนะครับ มีหลายหมู่บ้านมากแต่ตรงนี้เป็นจุดหาดแสนตอนะครับตรงเขื่อนสิรินธรก็มีนะตรง หน้าจานดาวเทียมมันก็คนลงไป เล่นน้ำได้เยอะครับนะบ้านแหลมทองบ้านปากชุมบ้าน อ่ะ กองหินคนก็ลงเล่นได้ทุกที่เลยครับเขื่อนสิรินธรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมเดี๋ยวต้องพาเด็กๆไปตลาดนะครับขึ้นรถเตรียมตัวแล้ว เออ โอเคครับขอบคุณครับ
นี่น้ำอยู่นี่ปะลูก
อีกรอบหนึ่งบรรยากาศ โอ้เย็นมาก
หนาวไหมทีนี้
สบายมาก สวัสดีครับ
เด็กๆหนาวไหมนี่ที่ ที่อยากเล่นน้ำตก